สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรคโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สามสิบ เมษายนภาคบ่ายนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีครับ คือมีคนไข้ใหม่เพียง เจ็ด คนเท่านั้นนะครับ และไม่มีคนเสียชีวิตเพิ่มเลย ทำให้เรามีคนไข้โควิด สิบเก้า ทั้งหมด สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ คน เป็นเลข เอ่อ สองพันเก้าร้อย มาหลายวันแล้วนะครับ ยังไม่ถึง สามพัน เลยนะครับ ถ้าติดกัน เอ่อ ไม่ถึงหลักสิบนี่ก็จะนานนะครับ เอ่อ แล้วก็ทำให้เรามีเตียงว่างนะครับ เที่ยวนี้เนี่ย เตียงว่างเราทั้งประเทศเลยคือมีคนไข้อยู่ในโรงพยาบาลเพียง สองร้อยสิบสาม คนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำเร็จของพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันทำให้โควิด สิบเก้า นี้มันลดจำนวนลงเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดู มาดูกันว่าทั้งหมดในที่ติดต่อกันนี้เนี่ยในประเทศไทยทั้งหมด หกสิบแปด จังหวัดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี เก้า จังหวัดบวก หนึ่ง จังหวัดที่ไม่มีโควิด สิบเก้า เลยนะครับ ก็คือกำแพงเพชรชัยนาทตราดน่านบึงกาฬพิจิตรระนองสิงห์บุรีอ่างทองและสตูลนะครับ แล้วก็เที่ยวนี้ เจ็ด คนนี้เนี่ย มีติดมีคนไข้จากกรุงเทพ สาม คน ภูเก็ต สาม คน กระบี่ หนึ่ง คน แต่กรุงเทพแปลกหน่อยนึงครับ คืออันนี้มาจาก state quarantine นะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่ากลยุทธ์ของเราก็คือการกันปิดประเทศนะครับ สร้างรั้วคนจะเข้าประเทศก็ต้องมี มากักไว้ สิบสี่ วันคือ state quarantine ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนไทยที่กลับเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้กรุงเทพมหานครก็จะพูดได้ว่าแทบไม่มีคนติดใหม่เลย ที่เป็น สาม คนนี้ก็มาจากคนที่มาจากต่างประเทศแล้วมากักเอาไว้ในกรุงเทพเท่านั้นเอง มี สาม คนจาก state quarantine นะครับ สี่ คนมาจากค้นหาเชิงรุกในชุมชน จากภูเก็ต สาม กระบี่หนึ่ง ก็แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าการติดในประเทศนี้ เราเราไม่มีเลย การที่ค้นหาเชิงรุกคือเราเดินเข้าไปหา คนที่สงสัยแล้วก็ตรวจก็เจอ สี่ คนนะครับ เพราะฉะนั้นการติดต่อในประเทศเที่ยวนี้แทบจะว่าศูนย์เลยนะครับ ถ้าเราไม่มี state quarantine ถ้าเราไม่มีการค้นหาเชิงรุก เราก็จะศูนย์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวเลขที่แท้จริงครับ แล้วก็เป็นตัวเลขที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าเราเริ่ม ลดน้อยลงเรื่อยๆ เมื่อเช้านี้ครับได้ฟังข่าวจากเกาหลีใต้พบว่าขณะนี้ก็ไม่ก็ไม่พบเขาศูนย์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรานี่เกือบตรงนั้นแล้วนะครับ ก็ขอให้ช่วยกันอีกไม่นานนะครับ เราก็น่าจะเป็นชื่อเสียงของประเทศไทยในประชาคมโลกนะครับ ตอนนี้มาดูว่า เอ่อ positioning คือตำแหน่งของประเทศไทยในสังคมโลกเป็นอย่างไรนะครับ ในการที่มีโรคโควิด สิบเก้า นี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าประเทศมหาอำนาจเองก็มีปัญหาเยอะ เช่นอเมริกาขณะนี้ติดเป็นอันดับหนึ่งของโลก มีคน ในคนในโลกนี้ติดแล้วสามล้านคนอเมริกาติดหนึ่งล้านคนนะครับแล้วมีคนตายวันละมีไม่ใช่มีคนตายวันละเป็นพันนะครับมีคนเป็นเพิ่มใหม่วันละเป็นหมื่นคือ สองหมื่น นะครับแต่ประเทศไทยแล้วเป็นใหม่แค่เจ็ดคนเองนะครับตายเที่ยวนี้ไม่ไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรานี้จึงอยู่ในอันดับที่ห้าสิบเก้าของโลกนะครับแล้วก็ ถอยลงมาเรื่อยๆนะครับเดิมห้าสิบเจ็ด ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ดวันนี้ห้าสิบเก้าแล้วนะครับในประชาคม ยุโรปอเมริกายังติดกันเยอะตายกันเยอะนะครับส่วนในเอเชียนี้ก็ติดน้อยลงเรื่อยอย่างที่ผมผมได้เรียนให้ทราบแล้วในตอนเช้านะครับ ในเอเชียที่น่าที่น่าสนใจก็คืออินเดียสิงคโปร์นี่เขายังมีติดต่อเพิ่มขึ้นนะครับอินโดนีเซียก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ก็เป็นความดีของพี่น้องไทยทุกคนนะครับเอาละครับตอนนี้มาดูต่อนะครับว่าจากในโลกนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้ขณะนี้ทุกคนก็เลยพร้อมที่จะมีการผ่อนคลายรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับเราจะเริ่มการผ่อนคลายและเริ่มจากการที่ ท่านนายก ท่านบอกว่าท่านให้ความเห็นว่าเราใช้การสาธารณสุขนำการเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ทุกประเทศกำลังจะให้เกิดความสมดุลกันระหว่างสาธารณสุขกับเศรษฐกิจเพราะว่าถ้าถ้าปิดเมืองไม่มีงาน ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำสองอย่างนี้ให้สมสมดุลกันเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยทางรัฐบาลได้คิดแล้วว่าเราจะเริ่มเปิดกันอย่างไรนะครับโดยทางภาครัฐจะกำหนดมาตรฐานกลางไว้ว่าในสถานที่ต่างๆแล้วควรจะมีรูปแบบมาตรฐานเป็นอย่างไรนะครับที่ทำงานร้านค้าทุกอย่างมีมาตรฐานหมดนะครับในลิฟต์ในห้องเรียนมีมาตรฐานหมดนะครับแล้วก็จะกำหนดกิจกรรมว่ากิจกรรมไหนกิจการไหนจะเปิดก่อนเปิดหลังนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้รักษาการเป็นผู้ดำเนินการเป็นผู้กำหนดมาตรฐานอีกโดยที่มาตรฐานนั้นต้องไม่ด้อยไปกว่ามาตรฐานกลางที่กำหนดไว้ให้นะครับโดยยึดปัจจัยสาธารณสุขเป็นหลักก่อนอย่างอื่นนะครับเพราะนั้นเห็นไหมครับความชัดเจนของประเทศไทยคือสาธารณสุขนำในเรื่องโรคโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็เริ่มงานก็มามาทีหลังนะครับขณะนี้ ทางรัฐบาลก็เริ่มกำหนดแล้ว กำลังจะผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายจากกิจการจากกิจกรรมที่เสี่ยงน้อยไปหาเสี่ยงมากหรือไม่มีเสี่ยงเลยไปหาที่เสี่ยงมากเป็นลำดับนะครับขณะนี้เนี่ยจะมีการเปิดและในวันที่สามพฤษภาคมนะครับโดยกำหนดให้ทุกสิบสี่วันจะดูผลนะครับทำไมสิบสี่วันสิบสี่วันคือจำนวนที่ แหล่งระยะการฟักตัวของโรคนะครับหรือเรียกว่า incubation period นะครับถ้าพ้นสิบสี่วันก็ถือว่าอันนั้นปลอดปลอดภัยเพราะฉะนั้นก็จะติดตามทุกสิบสี่วันว่ากิจกรรมหรือกิจการที่อนุญาตให้เปิดแล้วเนี่ยดีหรือไม่ดีก็จะมีการปรับนะครับแล้วก็ ถ้าดีเปิดเพิ่มนะครับ ถ้าไม่ดีก็จะมีการปรับปิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีการ ก็จะมีการก็จะมีการกำหนดสถานะของกิจการหรือกิจกรรมนะครับ จากเสี่ยงน้อย เสี่ยงกลาง เสี่ยงมาก เสี่ยงมากเปิดที่หลังสุดนะครับ เที่ยวนี้นะครับมีการเปิดกิจการหรือกิจกรรม หก กลุ่มด้วยกันนะครับ หก กลุ่มอันนี้ก็ มีเรื่องของตลาด เรื่องของร้านขายอาหาร เรื่องของกิจการค้าปลีกส่ง เรื่องของกีฬาสันทนาการ เรื่องของร้านตัดผมร้านเสริมสวย และเรื่องอื่นๆนะครับ ผมขอเรียนให้ทราบโดยคร่าวๆแล้วกันนะครับ ในรายละเอียดคงจะ ดูตาม ภาครัฐคงคงได้กำหนดมาเป็นกฎหมายเป็นกฎที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีมาตรฐานทุกอย่างกำหนดไว้ให้ด้วยนะครับ ก็มาดูว่า ตลาดนะครับ ตลาดที่เขาเปิดนี่ก็มีตลาดยกยกตัวอย่างนะครับ ตลาดสดตลาดน้ำตลาดนัด ตลาดถนนคนเดินแผงลอยเปิดนะครับ ร้านจำหน่ายอาหารนะครับ ร้านขายอาหารเครื่องดื่ม ที่นอกห้างนะครับ ทั้งหมดนี้จะดูจากที่มีอากาศ ไหลเวียนได้สะดวกคือที่ที่โล่งจะเปิดก่อนนะครับ แล้วก็กิจการค้าปลีกส่งนะครับ เช่นซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านสะดวกซื้อ รถเร่ รถที่ขายตามที่ต่างๆ รถเร่นะครับ ร้าน ร้านขายปลีกธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคมนะครับ อันนี้เปิดนะครับ ส่วนกีฬาสันทนาการก็เช่นเดียวกันครับ ดูจากที่เปิดโล่งก่อนนะครับ เช่นกิจกรรมในสาธารณะนะครับ การแข่งขันที่กลางแจ้งนะครับ เช่นเทนนิส กอล์ฟ ยิงปืน ยิงธนูจักรยาน แต่ไม่อนุญาตให้มีการแข่งขันนะครับ ให้เล่นกันเฉยๆนะครับ ส่วนร้านตัดผมร้านเสริมสวยก็ต้องเปิดนะครับ แต่จะกำหนดครับ กำหนดมาตรฐานว่า โต๊ะห่างเท่าไหร่ คนคอยอยู่เท่าไหร่ ตัดไม่เกินกี่ชั่วโมงนะครับ กำหนดอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เนี่ยหกกลุ่มที่จะเปิดวันที่สามพฤษภาคมนี้นะครับ ผมขอเรียน ขอเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือจะเปิดในสถานที่ที่โล่งนะครับ ในสถานที่ไม่แออัดนะครับ แล้วก็กำหนดมาตรฐานไว้ด้วยนะครับ ก็เช่นเกิดเปิดตลาด เปิดร้านจำหน่ายอาหารนะที่ ไม่ใช่ในห้างนะครับ กิจการค้าปลีกส่งนะครับ รวมทั้ง กิจการขายเครื่องมือสื่อสารโทรคมนาคมหรือซ่อมเนี่ยนะฮะหรือขายปลีกเนี่ยนะครับ พวกกีฬาที่เปิดโล่งนะครับ ร้านตัดผมร้านเสริมสวยเปิดนะครับ แล้วก็อื่นๆก็เช่นตัดขนสัตว์หรือรับฝากสัตว์ครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองเปิดนะครับ ถ้าดี สิบสี่ วันปรับ สิบสี่ วันถ้าดีคนไข้ยังไม่เกิน ยี่สิบ คนนะครับ ก็คนไข้เป็นใหม่ไม่เกิน ยี่สิบ คนก็สามารถที่จะดูต่อนะครับ แล้วถ้าเผื่อไม่ดีเกิดมีคนไข้มากขึ้น ก็จะต้องมาดำเนินการมาตรการ เข้มข้นขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าทุกคนช่วยกันนะครับ ช่วยกันหลักการคือ กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่าง เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนช่วยกันปฏิบัติให้เข้มข้นนะครับ แล้วเราก็ได้อยู่อย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ครับ สวัสดีครับ